สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ จากช่อง Channel นะคะ แม่พลัสชี่นะคะ และก็จากแฟนเพจนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือหมุนตกยกซดยกถุงวันนี้นะคะอ่าจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็มาทำนี่เลยนะคะ เนื่องจากว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เมนูนี้นะคะ หาทานยากนะคะ แล้วก็หาซื้อนะคะไม่ค่อยได้ วันนี้ก็เลยนะคะจะมาลองทำนะคะ เป็นสูตรที่ได้มาจากช่อง Channel นะคะ ใน Facebook นะคะของอคุณแม่โอ๋เนาะต้องต้องขออนุญาตให้เครดิตเขานิดนึงนะคะ เป็นช่อง Channel ของคุณ แม่โอ๋นะคะ สอน สอนลูกทำอาหารนะคะ by แม่โอ๋นะคะ ขออนุญาตให้เครดิตวันนี้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เครื่องที่เราได้เตรียมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตปิดพัดลมแป๊บหนึ่งเนาะเพื่อไม่ให้มีเสียงรบกวน นั่นก็คือจะมีนะคะมันเทศนะคะโอ้โหมันธรรมะนะคะ มันเทศนะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ฝานนะคะ เป็นชิ้นๆแล้วนำไปนึ่งนะคะ ใช้มันเทศนะคะห้าร้อยกรัมนะคะ และก็มีนะคะแป้งนะคะอเนกประสงค์นะคะ แม่พัดนะคะใช้แป้งอเนกประสงค์ตาว่าวนะคะ ก็จะใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ที่เป็นแป้งสาลีนะคะ อยู่ที่อัตราส่วนห้าสิบกรัมนะคะ และก็ มีนะคะนี่เลยนะคะ เป็นแป้งมันนะคะสองร้อยกรัม อันนี้นะคะเป็นแป้งมันสองร้อยกรัม แล้วก็จะมีเกลือป่นนะคะ เกลือป่น แล้วก็ ในสูตรเนี่ยเขาไม่มีกะทิ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะลองนวดนะคะ ใส่กะทิลงไปสักนิดนึงเพื่อเพิ่มความอร่อย แล้วก็จะมีอัตราส่วนนะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวเรานะคะจะต้องบดนะคะ ตัวของมันบดก่อนนะคะ มันบดเนี่ยไอ้ไม่ใช่มันบดมันนึ่งนะคะ ที่เรานึ่งไว้แล้วเนี่ย เราก็ต้องนำมานะคะ เพื่อที่จะทำไมคะทำให้ตัวของมันเนี่ยเขาแตกตัว แล้วก็นวดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมานวดมาคลึงนะคะ ให้เป็นลูกกลมๆนะคะ เมนูนี้เรียกกันว่าไข่นกกระทานะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปบดมันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ใกล้จะสำเร็จใกล้จะเสร็จนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเขาก็บอกว่าไม่ยากเลยหลังจากที่เรานะคะนึ่งนะคะ ตัวของมันเนี่ยได้ที่นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นมันเทศนะคะ มันเทศที่เรานะคะจะนำมานะคะ เป็นส่วนผสมแล้วก็เป็นเมนูของ ไข่นกกระทาเนี่ยเราจะต้องใช้นะคะตัวของที่บดนะคะ เกลี่ยลงไปแบบนี้ให้ตัวของเนื้อมันเนี่ยค่อนข้างจะมีความละเอียดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องคลุกเคล้ากับตัวของแป้งด้วยนะคะโอเค มาต่อคลิปเลยนี่นะคะ ตอนนี้นะคะอ่าแม่พัดนะคะก็ได้นะคะทำการผสมนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้บดนะคะ มันบดอ้อเมื่อกี้นะคะแม่พัดก็ดูนะคะ สูตรไปผิดก็คือจะต้องมีกะทิด้วยค่ะกะทิหนึ่งร้อยกรัม ตอนนี้นะคะ เราจะทำแป้งเป็นวงกลมอ่าช่องกลมๆนะคะ แล้วก็นำตัวของเนื้อมันบดนะคะ เนื้อมัน ที่เรานึ่งแล้วบดเรียบร้อยนะคะลงไปเพื่อที่จะคลุกเคล้านะคะกับตัวของอ่าแป้งนะคะเราจะต้องเก็บนะคะทุกรายละเอียดนะคะและเดี๋ยวเราก็จะมีน้ำตาลนะคะในส่วนผสมนี้นะคะจะมีน้ำตาลอีกหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะคะเดี๋ยวเรามาใช้ส่วนผสมอัตราส่วนที่นะคะอ่าเป็นกะทินะคะ ก่อนนะคะผสมลงไปนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะก็จะใช้เป็นกะทินะคะกล่องนะคะนี่เลย เทลงไปนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ อัตราส่วนนะคะก็คือจะมีแป้งมันเนี่ยสองร้อยกรัมแป้งสาลีนะคะอเนกประสงค์ห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็ผงฟูนะคะเป็นผงฟูอ่าของเบสฟู้ดก็ได้นะคะเนี่ยหรือว่าอิมพีเรียลนะคะหนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็น้ำตาลทรายอ่าเดี๋ยวขออนุญาตขอน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งร้อยอ่าสี่สิบกรัมนะคะก็คือเกือบเกือบประมาณหนึ่งขีดครึ่งนะคะถ้าเกิดใครที่ชอบหวานนะคะก็อาจจะต้อง ตัดความหวานนะคะใส่ลงไปอีกสัก เป็นหนึ่งขีดครึ่งเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดไม่ชอบหวานมากนะคะเพราะว่าในอัตราส่วนนี้เขาจะแบบไม่ค่อยหวานมากนะคะอ่านี่เลยใช้เห็นไหมหนึ่งส่วนสามของถ้วยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็จะมีเกลือนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมานวดนวดนวดแต่ทุกครั้งนะคะที่เราจะทำอาหารเนี่ยเราก็จะต้องทำไมคะทำความสะอาดนะคะมือนะคะเพื่อสุขอนามัยเนี่ยจะต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวครูพัชจะใส่นะคะ เกลือนะคะเพื่อตัดรสชาตินะคะของความหวานเค็มไปนิดนึงนะคะอ่าแต่ก็จะไม่เค็มมากนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำนะคะตัวของอ่าส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยนะคะโดยการขยำไปเลยนะคะขยำ อ่าขยำให้คลุกเคล้ากับแป้งนะคะใช้มือนะคะที่ทำความสะอาดแล้วเนี่ยขยำไปได้เลยนะคะขยำขยำขยำแล้วก็นวดนะคะพอนวดจนแบบเนื้อของอ่า มันนะคะกับอัตราส่วนของแป้งเนี่ยเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเป็นรูปกลมๆนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตพักนะคะไว้สักครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันอีกทีนะคะเย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะอ่าพอส่วนผสมของแป้งแล้วก็ไปพักแป้งเอาไว้สิบนาทีตอนนี้ค่ะเราก็ได้นะคะปั้นนะคะตัวของไข่นกกระทานะคะพร้อมที่จะไปลงทอดกันแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไข่นกกระทาของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยมาถึงขั้นตอนการลงทอดนะคะตัวของไข่นกกระทากันแล้วนะคะในขั้นตอนนี้นะคะตัวของไข่นกกระทานะคะเราจะตั้งน้ำมันนะคะวอร์มกระทะไว้นะคะเราจะใช้ไฟระดับปานกลางนะคะจะไม่ใช้ไฟที่แบบว่ามีความร้อนสูงเพราะว่าขณะที่เราใช้น้ำมันที่มีความร้อนปานกลางนะคะตัวขนมเนี่ยเขาก็จะ เกิดเขาเรียกว่าสุกนะคะคั่วทั่วกันไม่ทำให้ตัวของขนมเนี่ยเขาเรียกว่า อะไรอะคือไม่ทำให้ขนมอะมันไหม้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวของเจ้าตะแกรงนะคะ เป็นตัวกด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 ครึ่งครึ่งนะคะ ในขณะที่เรารอนะคะอ่าเราก็จะมาดูนะคะ ตอนที่ขนมเรานะคะออกมาว่าจะเป็นสีสันน่าทานน่ารับประทานแค่ไหนนะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ระหว่างนี้นะคะ ตัวขนมของเรานะคะ เริ่มที่จะลอยขึ้นมาแล้วนะคะลอยขึ้นฟูขึ้นมาบนผิวของน้ำมันแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวของตะแกรงนะคะ เป็นตัวช่วยกดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากดเนี่ยอ่าเขาก็จะได้ความเขาเรียกว่าพองเนาะอุ้ยแต่เมื่อกี้กดเร็วไปหน่อยนะคะ อันนี้เลยกลายเป็นนกกระแบนไปแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เรามาดูตอนที่สำเร็จกันเลยแล้วกันนะ ไม่อ่าไม่ยากแล้วก็อืมจะบอกว่า ลองทำดูแล้วกันนะคะ สูตรนี้นะคะ ไม่ง่ายแล้วอ่าเขาเรียกว่าไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเนาะ แต่สำหรับครูพัฒน์อะค่ะครูพัฒน์ว่าไม่มีอะไรที่จะเกินความสามารถถ้าเกิดเรานะคะ อยากจะทำนะคะ อยู่ช่วงนี้นะคะ ก็ลองฝึกทำอาหารนะคะ ให้ลูกๆให้แบบเด็กๆ หรือว่าอาจจะสามารถนะคะแปรเปลี่ยนเนาะมาเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะคะ กด sub กด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ